หนึ่งข้าวแลง นะ หนึ่งข้าวแลง ข้าวเหนียว ยังบ่ได้จกข้าวเย็นใส่บ่ลูก
เอ้า
เออบ่
เจ้าว่าเขาเย็นบ่ต้องจกใส่
เออบ่ใส่ก็ได้เอาไว้ให้หมานะ เดี๋ยวมันบ่ทันได้พอปิ้นแล้ว อ่า มาดูหนุ่มขี้เหงาทำไข่เจียว มีแซ่บๆเด้อ ปรุง โอ้ <laughs> ใส่ลายแซ่บหลาย ใส่ลายแซ่บหลาย <coughs> ใส่หยังแน่แล้วใส่แต่รสดี
ใส่แต่รสดี
ใส่แต่รสดี รอชม ยิ่งยิ่งตีโดนยิ่งแซ่บแม่นบ่ ยิ่งตีโดนยิ่งแซ่บอ่ะไปเลย เอาอันใด เอาอันไหนก่อน ใส่ต้นหอมพอนะ ไข่เจียวแบบบ้านนอกนะมันจะใส่ต้นหอม อันพอปิ้นหรือเปล่าคะเขา มันมันพอได้พออันนั้นเลยไปทอดไข่ก่อนก็ได้ลูกเอาไปทอดไข่ก่อนก็ได้ เขาว่าได้พอปิ้นเลย อ้าวน้ำมันเปิดแก๊ส ระวังเด้ตกเฮควับนะ เปิดแส่ไว้เออนั่นแหละ นะ นี่ดิ ทอดไข่บรรลือโลก เอาปิ้นปากเขาซะก่อน ห้องครัวก็รกแหม ว่าได้จัดระดับห้องครัวนี่ ห้องครัวแบบบ้านๆ อิหยังก็มาสุมๆๆกันใส่ นี่ปลาแดก น้ำปลาแดก หาง นี่กระปุกข้าวคั่ว กระปุกพริก เอาละ เขาลนปั่นแกงได้เดี๋ยวนี้ เนี่ยได้สิเป็นเชฟได้อยู่ดอก ชา อืม ทอดไข่บรรลือโลก แบบบ้านๆ เออเป็นตาแซ่บไว้หน้าตา เออพริกปึ๊บเป็นที่บ่โอ้ยน้ำมันสิกระเด็นพริกปึ๊บ เอ้ยค่อยๆพลิกเอาคือบ้านเฮา ให้มันกรอบๆ เดี๋ยวมันเหลืองๆสักกัน เออหอมแล้วเว้ย หอมเตะดังแล้ว เอา ใส่ถ้วยนั่นเลยบ่ <laughs> ใส่ถ้วยอันเก่าเลยประหยัด อ๋อ
หรือใส่จาน
แล้วแต่ใส่จานนะตักใส่จาน เอาลงมาจานเดี๋ยวมันจะปิ่นปึ๊บอ่า โอเค โอ้บ่ให้มีน้ำมันหายเลยมันอยู่ในหั่นเลยบ่ลูก เออเออ หน้าตาน่าอร่อยปะ ไข่เจียว บะลือโลก อืม ไข่เจียวบะลือโลก หัวมันจะกินไม่หมดหัวมันหัวมันแครอท ชิมนะ อืมจับจับ จัดการอร่อยอร่อย เช้าตำมะกอ ตำครึ่งลูก ว้ายร้อน ทำอะไรต้องใจเย็นเย็น จาก ล้างเคียงล้างกระทะ ครอบใบหาไต่ เอาล้างอันนี้มาจะได้ใส่เข้า จะได้ใส่เข้า เอา จบ ทำมาหากิน